สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้เอฟซีเพิ่นบอกให้ Winya ไปอำเภอโนนศิลานะครับ อำเภอโนนศิลานี่ อยู่ระหว่างอำเภอบ้านไผ่ไปเมืองพลนะครับ ทางเพิ่นสิอยู่ระหว่างตรงนั้นนะครับ Winya ก็สิพาเอฟซีไปเที่ยวเบิ่งนะครับ ว่าเอฟซีเพิ่นขอมาว่าพี่ Winya ไปเที่ยวอำเภอโนนศิลาให้ผมแหน่นะ อยากไปชมครับ โอเคครับ Winya มื้อนี้สิพาไปนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya ขับรถมาจากไฟแดงแยกอำเภอบ้านไผ่นะครับ ไฟแดงแยกตรงเข้าบ้านไผ่นะครับเนาะ ตรงนั้นแหละครับ Winya สิพาไปเบิ่งถนนเข้าไป เข้าไปแบบใดเนาะ สมมุติว่าอยู่บ้านไผ่นะครับ อยู่บ้านไผ่สิไปอำเภอโนนศิลานะครับ Winya มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองพลเด้อครับเด้อ ขับรถไปทางอำเภอเมืองพลเด้อ ออกจากแยกอำเภอบ้านไผ่มาเนาะครับเนาะ เว้าซื่อตรงบิ๊กซี เว้าซื่อละบิ๊กซี เห็นบ่ ตรงบิ๊กซีเพิ่นนี่ล่ะเนี่ย ป้ายบิ๊กซีเพิ่นเนี่ย ตรงไป เห็นบ่ ป้าย เห็นป้ายบ่ครับ ป้ายอำเภอพลตรงไป 29 กิโล นครราชสีมา 113 กิโลนะครับ Winya จะไปจังซั่นนะครับเนาะ คอยติดตามพี่น้องจะเป็นจังไดแน่เนาะ อำเภอพลเห็นบ่ครับ ตรงไปนครราชสีมา ตรงไปยโสเลี้ยวซ้าย มหาสารคามเลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ ว่าสิตรงไปเด้อครับเด้อ ตรงไปทางโคราชเนาะครับ ตรงอาลาดไปโลดทางเมืองพลนั่นนะครับเนาะ เพราะอำเภอโนนศิลานี่ อยู่ระหว่างบ้านไผ่ไปเมืองพลนะครับ เส้นทาง แต่ Winya เห็นป้ายแวบๆ อยู่ทางขวามือนะครับ ทางขวามือนะครับ เดี๋ยวสิไปจังใด สิเข้าไปจังใด คอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ Winya จะพาไปเบิ่งทางเข้าอำเภอโนนศิลาเนาะ โนนศิลานะครับ อำเภอโนนศิลา สิอยู่ระยะช่วงใดบ่ฮู้นะครับ ตอนนี้ Winya แล่นมาจากขอนแก่นคือถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพเด้อนะครับ ใช้ถนนมิตรภาพนะครับ Winya ใช้ถนนมิตรภาพนะครับ แล่นเร็วๆ อยู่ในตอนนี้นะครับเนาะ มุ่งหน้าไป เพราะว่าเอฟซีเพิ่นบอกว่า คุณ Winya ให้ไปชมอำเภอโนนศิลาให้แน่นะครับ บาดนี้ Winya ก็เลยว่าว่างๆ นะครับ จากเกี่ยวข้าวแล้ว โอ้ย จากหว่านข้าวแล้วนะครับ หว่านข้าวแล้ว ครับ พอมีเวลานะครับ ก็สิได้พาเอฟซีไปเที่ยวนะครับเนาะ ครับ คัน Winya มีเวลาว่างๆ ก็สิมานะครับ ไปให้ทุกที่นะครับเนาะ ก็เลยพาชมรีวิว ถนนจากอำเภอบ้านไผ่ไปอำเภอโนนศิลานะครับเนาะ ครับ มาชมรีวิวถนนจากอำเภอบ้านไผ่ไปอำเภอโนนศิลานะครับเนาะ นี่แหละครับ ลักษณะเป็นซี่ถนนเจ้าวิววิวสิเลย คือถนนมิตรภาพด้วยครับ ในถนนมิตรภาพเนาะ ถนนมิตรภาพนี่ล่ะ แล่นอาลาดรถพี่น้อง ยาวอาลาดอาลาดรถเนาะ ครับผม อาลาดเลย ถนนดีนะครับ ถนนช่วงระหว่างบ้านไผ่ออกมา มุ่งหน้าไปเมืองพลนี่นะครับ ถนนดีๆ นะครับ ออกมาจากอำเภอบ้านไผ่ แยกบ้านไผ่แล้วเนาะ ถนนดีเลี่ยมเลยพี่น้อง ถนนงามแป๊บเลยนะครับเนาะ Winya ก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง อำเภอโนนศิลานี่ เกิดมาก็ยังไม่เคยรู้อีกว่าอยู่หม่องใดนะครับเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามไปเบิ่ง ปรากฏว่า Winya เคยขับรถผ่านแล้วเห็นป้ายบอกอำเภอโนนศิลานะครับเนาะ ไปเบิ่งนะครับเนาะ อยู่จั่งใดแน่ อยู่หม่องใดนะครับเนาะ ครับผม ก็ขอบอก FC หลายๆ ท่านนะครับนะว่าที่คอมเมนต์มาบอกว่าให้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่นะครับ เดี๋ยว Winya ก็สิค่อยไปนะครับ ค่อยไปเรื่อย ก็รอเวลาจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ ให้แล้วธุระดีๆ นะครับเนาะ พี่น้องก็ให้กำลังแรงใจ Winya มาเรื่อยๆ ก็ดีนะครับเนาะ ก็สิได้ฮู้ว่าไปเที่ยวไสแน่เนาะ เกิดมีโอกาสไปเที่ยวไกลๆ พุ้นน่ะ หม่องงามๆ พุ้นน่ะครับเนาะ หม่อง FC บ่เคยไปจั่งซี้นะ พาไปชมงามๆ Winya ก็สิบ่เคยไปก็สิพาไป ครับ โอ้ แต่ว่ามาขอนแก่นมานี่สังเกตเด้อครับ อยู่ซ้ายมือเห็นบ่ พวกมีหม่ำ มีหมูยอ มีแหนม มี ปะโธ่ ของกินมากมายนะ ของอีสานบ้านเฮาเนาะ สุดยอดเลยครับเนี่ย สมมุติว่าพี่น้องมาเยี่ยมบ้านเนาะครับ ขากลับลงไปเฮ็ดงานก็ซื้อหม่ำ ซื้อแหนม ซื้อไส้กรอก ลงไปย่างนะครับ ไปย่างกินแซ่บๆ นะครับเนาะ ครับ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อ พุ้นน่ะ หม่ำนะ เห็นบ่ครับ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หลายอีหลี เอ้ย ลึกเลยนะครับ หลาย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  หลายอีหลี หลายอีหลีนะครับเนาะ พวกหม่ำ พวกแหนม พวกไส้กรอก พวกกุนเชียงต่างๆ นะครับเนาะ หรือหน้าใดก็แล้วแต่พี่น้องมาเยี่ยมบ้านกลับลงไปกรุงเทพฯ กรุงไทยก็ซื้อของไปฝากหมู่ฝากพวกนะครับเนาะ วันนี้จะมารีวิวถนนบ้านไผ่ไปอำเภอโนนศิลานะครับเนาะ ตอนนี้ Winya ใช้ถนนมิตรภาพอยู่นะครับเด้อ ถนนมิตรภาพอยู่นะครับเนาะ ครับ สภาพอยู่ โอ้ย ถนนเขาเจ้าดีอีหลีครับ บ่มีชำรุดเลย ออกบ้านไผ่มานี่ ถนนดีเฟียบเลยพี่น้อง ดีเกรียบเลย จากแยกบ้านไผ่ออกมานี่ โอ้โถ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  ของฝากของกินนะพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาเนาะ ครับผม เป็นตาแซ่บตานัว แซ่บนัว แซ่บนัวนะครับเนาะ โนนศิลา อำเภอโนนศิลา Winya บ่เคยไปจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดกะ คันบ่มีข้อมูล ถ้า Winya บอกข้อมูลหยังผิดไปก็ขออภัยนะครับเนาะ เนี่ยครั้งแรกที่พาเอฟซีไปเบิ่ง เพราะ Winya ก็บ่เคยไป ก็ไปก็เพราะเอฟซีเพิ่นขอมาเนาะ ไปแวะเที่ยวอำเภอโนนศิลาให้แน่พี่ Winya เนาะ ครับ มื้อนี้แหละครับสิพาไป แต่ที่แน่ชมถนนก่อนนะครับเนาะ ชมถนนทางเข้าก่อน ว่าเข้าจั่งใดไปจั่งใดนะครับเนาะ ครับผม คอยติดตาม ถนนเขาก็มีชำรุดเด้อครับเด้อ มีชำรุดอยู่เนี่ย มีถนนเลนซ้ายนะครับ จากถนนเลนซ้ายสุดนี่ พอรถใหญ่ก็สิใช้ถนนแล่นเนาะ ก็สิชำรุดบ้างเล็กน้อยนะครับเนาะ ชำรุดอยู่ก็มีนะครับเนาะ ช่วงชำรุดก็มีครับ ถนนเส้นนี้มุ่งหน้าไปอำเภอโนนศิลานะครับเนาะ จังหวัดขอนแก่นคือกันนะครับ โนนศิลาก็ได้เนาะ ครับผม จั่งใดเพิ่นอยู่ อำเภอเพิ่นอยู่จั่งใดเนาะ อำเภอโนนศิลานะพี่น้องเนาะ คอยติดตามเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่นะครับ อำเภอโนนศิลานะครับเนาะ อำเภอโนนศิลา เป็นจั่งใด อยู่จั่งใด ไปเบิ่งพี่น้อง กรุงเทพ 395 กิโลเด้อ จากนี่ นครราชสีมา 135 นะครับเนาะ ครับผม เห็นป้ายบ่ครับ พี่น้องเห็นป้ายบ่น้อ นอกอำเภอพล จังหวัดนครราชสีมาตรงไป เห็นบ่ ป้ายแหล่ๆ เห็นบ่ อำเภอโนนศิลา เห็นบ่พี่น้อง ตรงสะพานลอย เห็นบ่ อำเภอโนนศิลานั่นน่ะ เข้าไปหั่นนะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ อำเภอโนนศิลา เห็นบ่พี่น้อง นั่นน่ะนะครับเนาะ สิพาเข้าไปตรงไฟแดงนี่แหละ ไปอำเภอโนนศิลานะครับ ออกจากบ้านไผ่มาเด้อครับเด้อ เอ้ย นี่มันในเขตเพิ่นบ่ นี่เขตอำเภอโนนศิลาบ่ครับ เบิ่งโลดพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นะครับ Winya สิเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับเด้อ อำเภอโนนศิลาเนาะ ครับ ไฟแดงๆ นี่ล่ะ นี่ ว่ามันตลาดโนนศิลาเลยบ่ ตรงนี้พี่น้อง ไปเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นป้ายบ่ นั่นป้ายเพิ่นบอกเห็นบ่ครับ เห็นบ่ ที่ว่าการอำเภอโนนศิลานี่แหละบ่ครับเนาะ ครับ นี่เห็นบ่นะครับ ผมว่าเผลอๆตรงนี้แหละอำเภอโนนศิลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ตลาดเพิ่นเผลอๆอยู่นี่แหละครับ บ่แน่ใจเนาะในเขตเนาะ อาจจะอยู่ในเขตนี่แหละโนนศิลาเนี่ยครับเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามไปเบิ่งพี่น้อง ว่าจังใดกันแน่เนาะได้เข้าไปเบิ่งในเนาะพิสูจน์กัน ตรงสะพานลอยเลยครับ เด้อตรงสะพานลอย ให้เลี้ยวขวาเข้าไปเนาะหันเฮาแล่นมาจากขอนแก่นแม่นบ่ แล่นออกมาจากขอนแก่นเลยไฟแดงแยกบ้านไผ่มานะครับ มาบ่ไกลครับประมาณ 4-5 โล หรือประมาณ 10 กิโลอ่ะประมาณโดยประมาณเนาะก็ประมาณนั้นนะครับเนาะ ก็มาเห็นไฟแดงตรงสะพานลอยก็เลี้ยวขวาเข้าไป เราเห็นมาที่ว่าการอำเภอโนนศิลานะครับเนาะได้เข้าไปตรงนั้นเนาะครับเนาะแล้วเข้าไปเบิ่งเป็นจังใดพี่น้องเนาะ ครับ Winya เลี้ยวเข้ามาแล้วครับเลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับเนาะ เลี้ยวเข้ามาแล้ว เข้ามาในซอยนะครับ เป็นว่าอำเภอ ที่ว่าการอำเภอเป็นอยู่หม่องใดนะครับเลี้ยวเข้ามาในซอยเลยครับพอไฟแดงเราเลี้ยวเข้ามาในซอยเนาะ ว่าอำเภออยู่หม้องใดค่อยไปติดตามเบิ่งอยู่ข้างหน้านี่บ่หรือจังใดนะครับเนาะ นะครับ เข้ามานี่อำเภอโนนศิลานะครับเดี๋ยวก็ติดตามเบิ่งนะครับ ก็สิเข้ามา เรื่อยๆจังซี่นะครับเนาะเรื่อยเข้ามาถนนงามๆเด้ถนนเขาเจ้าเลี่ยมเลย ถนนงามๆ ถนนงามๆนะครับเนาะ ถนนงามมากเลยนะครับเนาะ ครับ อำเภอเพิ่นสิอยู่ทางใด ก็สิเข้ามาประมาณจักกิโลได้แหละครับเนาะประมาณกิโลหนึ่งเข้ามาได้แล้ว เนาะ อำเภอโนนศิลาโอ้เจ้าเลี้ยงงัวหลายเนี่ยแถวนี้เนาะครับเนาะ งัวนี่ เยอะๆ เป็นอำเภอมันอยู่หันบ่เนาะ Winya บ่ฮู้นะครับเนาะ จริงแน่ๆอยู่จังใดแท้ๆ อำเภอเพิ่นก็บ่ทันเห็นพี่น้อง เหล่าโนนคูน นะครับเป็นลักษณะจังซี่นะเข้ามานะครับเนาะ ป้ายยังใหญ่เบ้อเร่ออยู่ข้างหน้านี่ครับ เขตโรงเรียนนะครับเขตโรงเรียน นะ บ้านเหล่าโนนคูนสนวาโนนศิลา คือว่าที่ว่าการอำเภออยู่จังซี่คือบ่เห็นเนาะ นะครับ เนี่ยเขามาถึงหน้าวัด นะครับ สว่างโพชัยนะครับเนาะวัดสว่างโพชัยแล้ว โรงเรียนเหล่านาคูนแสดงบ่แม่นนะครับเนาะ Winya ก็ขี่มาเรื่อยๆครับ ขี่มาก็เป็นตึกเป็นบ้านเขาเจ้ามาเรื่อยๆเนาะ คือจั่ง Winya บอกอะนะครับเนาะ Winya บ่มีข้อมูลหยังหลายนะครับเนาะ ก็เอาแค่ที่เห็น คือก็ขอแจ้งข่าว FC ว่า Winya นี่บ่มีข้อมูลหยังหลายนะครับเนาะ ก็เอาแถวที่เห็นหรือบอกได้นะครับเนาะ ตอนนี้ Winya อยู่นี่ อยู่หน้าโรงเรียนนี่ หน้าโรงเรียนอนุบาลสุริพรเนี่ยครับเนาะ เหล่านาคูนเนี่ยนี่ครับเนาะ เหล่าโนนคูนอย่างนี้แหละนะครับเนาะ ก็ Winya ก็บ่ฮู้นะว่าตลาดอำเภอโนนศิลา ตัวอำเภอเพิ่นอยู่หม่องใด ที่ว่าการอำเภอ เห็นป้ายไหมครับ เห็นป้ายเข้ามาทางพี้ละ เห็นป้ายเข้ามาทางพี้ละ เข้ามาแล้วบ่เห็นไหมครับ บ่เห็นเนาะ ว่าอำเภอเพิ่นอยู่ไสแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามให้เบิ่งเนาะครับเนาะ พา FC ไปเบิ่ง เป็นวัดหยังเนาะ เห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ๆนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเนาะ หลวงพ่อเพิ่นองค์ใหญ่เพิ่นนั่นน่ะมา เป็นพิมพ์พระแก้วมรกตเด้อครับ เป็นคล้ายๆพระหยกเพิ่นนี่บ่ครับ เป็นเงาๆนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะ วัดเพิ่นวัดหยังแน่ นี่วัดเพิ่นอยู่ข้างหน้านี่ล่ะ เอาไปเบิ่งวัดอิหยังเนาะครับ นี่อำเภอโนนศิลานะครับเด้อ นี่ วัดโนนศิลา โอ้ แม่นครับ ครับ ครับ ปิด โอ้ เขาเจ้าว่าปิด เข้าไปเบิ่งพี่น้อง เปิดอยู่ดอก เข้าไปเบิ่งนะครับ วัดโนนศิลาพี่น้องเนาะ วัดโนนศิลาเนาะ ครับผม Winya พาเข้ามาชม วัดโนนศิลานี่นะ โอ้ พี่น้อง เป็นพระเนื้อหยกขึ้นเลยบ่ครับ หรือมันศิลาแลง เบิ่งดีๆ แบบเป็นคือเนื้อหยกไหมครับ เงาไหม เนื้อพระ เนื้อองค์พระเพิ่นไหมครับ เป็นคือเนื้อหยก เป็นคือเนื้อแบบหยกไหม เงาแวบไหมครับ เงามากเลย เป็นคือพระพิมพ์พระแก้วเนาะ นะครับเนาะ เป็นพระอิหยัง เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งพี่น้องเนาะ ขึ้นเบิ่ง Winya สิขึ้นไปเบิ่งได้บ่เนาะ สิฮ้อนบ่ครับเนาะ พระพุทธสิกขีทศพลที่ 1 ว่าซั่นว่า สมเด็จองค์ปฐมว่าซั่นว่า สมเด็จองค์ปฐมนะครับเนาะ เพิ่นเขียนว่าจั่งซั้นเด้อ นะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับเนาะ ก็ไหว้ขอพรเพิ่นนะครับเนาะ แดดฮ้อนนะพี่น้องเนาะ ขึ้นบ่ได้เนาะ ก็สิขอไหว้เพิ่นอยู่ข้างล่างนี่แหละครับเนาะ ขอให้มีความสุขทุกคน FC ครับผม Winya ก็ไปไหว้หลวงพ่อออกมานะครับเนาะ ก็แล่นออกมาทางตรงไฟแดงนะครับ ตรงไฟแดง บ่ทันได้เห็นที่ว่าการอำเภอเพิ่นอยู่เด้ จักอยู่หม่องใดนะครับเนาะ ทันได้เห็นอยู่นะครับเนาะ ตรงนี้ไฟแดง อำเภอมันสิใหญ่อยู่ทางพุ้นเลยบ่ครับเนาะ ตลาดนี่แหละครับผม ตลาดเพิ่นเด้นี่ ตลาดโนนศิลาเนาะ ตลาดอำเภอโนนศิลานะครับ แต่อำเภอเพิ่นบ่เห็นอีหลีพี่น้อง จักอยู่หม่องใดเนาะ ครับผม คอยติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะ ไปทางใดแน่ เนี่ยโตตลาดเพิ่นเนาะ อยู่ตลาดเพิ่นเป็นจังซี่ มีสองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งของเพิ่นนะครับ ตลาดเพิ่นอยู่ทางพุ้นฝั่งหนึ่งนะครับเนาะ ก็บ่รู้อำเภอเพิ่นอยู่หม่องใดนะพี่น้องเนาะ นี่อำเภอโนนศิลาเนาะครับเนาะ อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับ ไปเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามเบิ่งเนาะ เป็นจังไดแน่ อำเภอเพิ่นอยู่พุ้นน่ะ สองฝั่งครับ ฝั่งพุ้นกับฝั่งพี้เนาะ ตัวตลาดนะครับ ตลาดโนนศิลาเนาะ ครับผม นี่ครับ ตลาดโนนศิลานี่แม่นครับ เนี่ย แม่นเบิดเลยครับ ย่างมาตลอดเลยเนาะ ตลาดโนนศิลานะครับเนาะ โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมเนาะ Winya ก็ออกมานี่ ถนนมิตรภาพครับ Winya อยู่ถนนมิตรภาพเด้อครับเด้อ นี่เด้อ นี่ นี่ครับ เป็นจังซี่เลย เนี่ยตึกแถวเขาเจ้าก็สร้างใหม่ขึ้น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่นี่นะครับ อันนี้แม่นหยังเข้าไปนี่ครับ โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมนะครับ ตรงนี้เนาะ ครับผม นู่นคืออะไร ไปดูซินะครับ หมู่บ้านนานิคมเนาะ นี่โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลเพิ่นอยู่นี่เนาะ นี่ครับ โรงพยาบาลเพิ่นอยู่นี่เลย เห็นบ่ นี่ โรงพยาบาลโนนศิลา เห็นบ่ครับ นี่ อยู่นี่เลย ก็อยู่ เอาง่ายๆ คือติดอยู่ถนนใหญ่นะครับ ติดอยู่ถนนใหญ่เลยเนาะ อำเภอโนนศิลานี่เนาะ ครับผม ง่ายๆ เลยเนี่ย บ่โรงพยาบาลเพิ่นบ่เป็นติดป้ายอยู่เนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละอำเภอโนนศิลานะครับเนาะ พี่น้อง Winya พี่พามา FC มาเบิ่งแล้วนะครับ อำเภอโนนศิลาเนาะ ติดอยู่กับถนนมิตรภาพนี่นะครับเนาะ ครับ บ่ยาก บ่ยาก มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ นะครับเนาะ บ่ยากนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็มีหยังหลาย Winya กะขอขอบคุณ FC ที่แนะนำมานะครับเนาะ ขอบคุณ FC ที่แนะนำมานะครับ ก็มาเที่ยวอำเภอโนนศิลานะครับ Winya มาเที่ยวแล้วนะครับเนาะ พามาแล้วเนาะ ครับผม นี่แหละอำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ครับ โรงพักเพิ่นอยู่ทางซ้ายมือพุ้นล่ะนะครับ ครับ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ ก็พามาเที่ยวเบิ่งนะครับ จะได้ฮู้ว่าอำเภอโนนศิลาอยู่หม่องใดเนาะ อยู่ติดกับถนนเพชรมิตรภาพนะครับเนาะ มิตรภาพเลยแหละนะครับ มา ครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ที่แนะนำมาเนาะครับ อยากเห็นอยากชมเนาะ ครับผม Winya ก็พามาแล้วครับเนาะ จั่งซั้นละครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย Winya ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่ติดตามให้กำลังแรงใจ Winya มาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคอยเบิ่งคลิปหน้า Winya จะพา FC ไปเที่ยวไสนะครับเนาะ คอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ครับ โรงพยาบาลเพิ่นอยู่นี่แหละครับ โรงพยาบาลเพิ่นเนาะ ครับผม ครับ Winya ครับ บ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณ FC ที่ให้มาชมอำเภอโนนศิลานะครับเนาะ แล้วคลิปหน้า Winya จะพา FC ไปเที่ยวไสนะ คอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เข้ามาสวัสดีนะครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ